สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เรามาอยู่กันที่ บ้าน โอยครับ มาเยี่ยมชมเจ้าหมูทองครับ ซึ่ง เขามีอาการไม่สบายครับ เป็นไข้มา เป็นเวลา2 อาทิตย์ครับ วันนี้เราก็เลยมาติดตามดูครับ ว่า อาการของเขาเป็นเช่นใดครับ นี่ครับ เป็นคอกของหมูทองนะครับ มีแต่วัวสวยๆครับ ฝูงคอกของเขาครับ อยู่ที่บ้านหินลาดครับ ตำบลบ้านกรวดครับ ตำบลหินลาดครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งตอนนี้ก็อาการของเขาก็ เริ่มจะดีขึ้นแล้วครับ แล้วก็วันนี้ก็อากาศดีครับ วันนี้ไม่ได้ปล่อยให้ ออกนอกครับ วันนี้อยู่ในคอกครับ ทั้งฝูงเลยครับวันนี้ นี่ครับ มีแต่แม่วัวลูกวัวสวยๆครับ ทายาทของเขาทั้งนั้นครับ ทายาทของหมูทองทั้งนั้นครับ นี่ครับ วันนี้ก็ไม่ได้ออกครับ เจ้าของไปเกี่ยวหญ้าให้อยู่ครับ วันนี้ เป็นวันว่างๆครับ เลยพามาเยี่ยมชมครับ คอกวัวสวยๆครับ อยากมาเยี่ยมชมมาดูผลผลิตของหมูทองก็ มาดูกันได้ครับ ที่บ้านหินลาดครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ สวยๆมากครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ